รายด้วยค่ะ
ครับยังคงอยู่กันเลยที่เรื่องของสัตว์นะครับ แต่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อที่เราจะรับประทานนะครับกำลังพูดถึงสุกรหรือว่าหมูนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางด้านของสหกรณ์ผู้เลี้ยงสุกรนะครับแห่งชาติจับมือกับสหกรณ์หมูโพธาราม จัดงานวันกินหมูโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับครั้งยิ่งใหญ่พร้อมไหว้หมู
ค่ะ
558 หัวนะครับเพื่อที่จะหวังกระตุ้นการบริโภคเนื้อหมูครับ
สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติจับมือสหกรณ์ผู้เลี้ยงสุกรและค้าปศุสัตว์ราชบุรีจำกัดหรือสหกรณ์หมูโพธารามและเครือข่ายสมาคมผู้เลี้ยงสุกรทั่วประเทศร่วมกันจัดงานวันกินหมูโพธารามจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของภาคตะวันตกเพื่อกระตุ้นการบริโภคเนื้อสุกรให้มากขึ้นโดยมีพิธีการไหว้หัวหมู 558 หัวเพื่อนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลความมีโชคลาภสมบูรณ์พูนสุขจากนั้นจึงทำการแจกจ่ายหัวหมูทั้งหมดให้กับประชาชนที่มาร่วมงานฟรีเพื่อตอบแทนบุญคุณของประชาชนที่ช่วยกันกินหมูตลอดมานายสัตวแพทย์วิวัฒน์พงศ์วิวัฒน์ชัยประธานสหกรณ์หมูโพธารามกล่าวว่าการกินหมูเป็นการช่วยเศรษฐกิจของประเทศชาติและประชาชนได้เร็วและตรงจุดเนื่องจากราคาเนื้อหมูหน้าฟาร์มตอนนี้ตกต่ำกิโลกรัมละ 80 บาทแต่ประชาชนผู้บริโภคยังซื้อหมูราคาแพงอยู่ในขณะที่คนไทยบริโภคเนื้อหมูเพียงแค่เฉลี่ย 14 กิโลกรัมต่อคนต่อปีซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมาก
การบริโภคหมูในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาจะบริโภคถึง 40-60 กิโลต่อคนต่อปี เมืองไทยเราบริโภคมาซ้ำอยู่ที่ 14 กิโลเนี่ยมันซ้ำมาหลายปีแล้วครับ ถ้าเราเพิ่มจาก 14 เป็น 16 ปริมาณหมูในประเทศเนี่ยจะลดลงประมาณ 10% นะฮะจากการบริโภค มันจะทำให้ทุกภาคส่วนดีขึ้นนะครับ หมูก็จะไปกินข้าวกินลำนะครับทำให้ชาวนาเนี่ยตอนนี้ที่เป็นปัญหาเนี่ยก็จะดีขึ้น ชาวไร่ไร่ข้าวโพดมันสำปะหลังนะครับไร่ถั่วเหลืองน้ำมันปาล์มชาวสวนปาล์มก็จะดีขึ้นหมดเลย
ทั้งนี้ในช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวเก่าที่ลือมานานในโลกโซเชียลมีเดียเรื่องหมูและสัตว์ปีกป่วยตายที่จังหวัดนครปฐมประเด็นนี้นายสุรชัยสุทธิธรรมนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติย้ำว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงที่สำคัญภาครัฐบาลโดยกรมปศุสัตว์และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องยังคงลงพื้นที่ตรวจฟาร์มเขียงหมูอย่างต่อเนื่องและคุมเข้มมาโดยตลอดซึ่งไม่พบการระบาดและไม่พบสารตกค้างใดๆทั้งสารเร่งเนื้อแดงยาฆ่าแมลงรวมถึงเชื้อโรคต่างๆดังนั้นผู้บริโภคจึงมั่นใจได้ถึงความสะอาดและปลอดภัย
ก็เป็นงานดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มั่นใจได้นะครับในการบริโภคเนื้อหมูนะครับ ก็มีการรวมตัวกันของสมาคมเพื่อที่จะตรวจสอบ แล้วก็ให้มั่นใจว่ามีคุณภาพจริงๆครับ
อืม
ค่ะ
แน่นอนว่ากินหมูที่โพธารามราชบุรีเนี่ยสะอาดปลอดภัย 100%เลยนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาส่งท้ายวันนี้กับทั้งสองท่านขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ